สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกับแอดฟ้าในคลิปแรกของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันด้วยสองเลขในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณและปฏิทินคำชะโนด ก่อนจะไปดูตัวเลขในปฏิทินมาดูผลสลากในงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก สองสี่ห้าสามสองสี่ รางวัลเลขหน้าสามตัว หนึ่งเจ็ดหนึ่งและเก้าเก้าห้า รางวัลเลขท้ายสามตัว ศูนย์แปดสี่และสามสามหก รางวัลเลขท้ายสองตัว สองหก มาดูผลงานของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณค่ะ เข้าไปที่ตัวเลขในช่องวันที่สิบหกนะคะ เขาให้ไว้หกสอง ผลสลากออกสองหกล่าง เข้าตัวกลับนะคะ ส่วนบนเข้าตรงๆเลยก็คือสองสี่ ส่วนปฏิทินคำชะโนดก็เข้าไปที่ตัวเลขในช่องวันที่เหมือนกันค่ะ ให้หกสอง ผลสลากออกสองหกล่าง แล้วก็สองสี่บนตรงๆไม่ต้องกลับค่ะ แอดฟ้าก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดก็มาเริ่มกันใหม่เลยค่ะ กับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาสองเลขกับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณกันก่อนค่ะ ตัวเน้นนะคะ ใหญ่ๆเลยให้ไว้ที่ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าสาม เก้าหก เก้าแปด หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด ชุดสามตัวนะคะ หกเก้าสาม และหกเก้าหก ส่วนตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ ให้ไว้ที่ สองแปด สองห้า สองเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์แปด หนึ่งแปด เจ็ดแปด อีกชุดหนึ่งนะคะ ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สามหก สี่หก หกหก ส่วนตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งสิงหาคมผลสลากออกวันศุกร์ขึ้นเจ็ดค่ำ มีตัวเลข หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง หกห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า ค่ะ แคปเก็บเอาไว้นะคะ กับชุดตัวเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ชุดตรงงวด มาต่อกันที่ข้ามงวดเลยค่ะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเน้นใหญ่ๆเลยให้ไว้ที่ แปดหนึ่ง แปดห้า หนึ่งห้า แปดสาม แปดหก แปดเก้า สองห้า หกห้า เจ็ดห้า ชุดสามตัวค่ะ หกแปดหนึ่ง และสองแปดห้า ตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อีกชุดหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก ตัวเลขในช่องวันที่สิบหกผลสลากออกวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำ เขาให้ไว้ที่เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองหนึ่ง สองหก สองแปดค่ะ แคปเก็บเอาไว้เป็นแนวทางกันนะคะ ทั้งแบบตรงงวดและข้ามงวดของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยค่ะ แอดต้องขอแจ้งก่อนนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ปฏิทินคำชะโนดหนึ่งเดือน จะมีชุดตัวเลขแนวทางเพียงแค่หนึ่งชุด ใช้สำหรับเป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกค่ะ มาดูตัวเลขในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันเลยค่ะ ตัวเน้นใหญ่ๆเลยนะคะ สองเจ็ด สองห้า สองแปด สองศูนย์ ห้าเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด ถัดมาทางซ้ายมือนะคะ หกสาม เก้าสาม หนึ่งแปด ศูนย์แปด สามแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ชุดสามตัวนะคะ หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าแปด ค่ะ ตัวเลขในช่องวันที่หนึ่ง สิงหาคมผลสลากออกวันศุกร์ขึ้นเจ็ดค่ำ ให้ไว้ที่หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสอง หกห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า ส่วนตัวเลขข้ามงวดนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขในช่องวันที่สิบหก สิงหาคมผลสลากออกวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำ ให้ไว้ที่เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองหนึ่ง สองหก สองแปด ถ้าสังเกตก็คือตัวเลขในช่องชุดวันที่หนึ่งและสิบหกอะค่ะ ของ ทั้งปฏิทินคำชะโนดและปฏิทินท้าวเวสสุวรรณจะเป็นตัวเลขเดียวกัน สำหรับชุดแนวทางนี้ใครชอบแคปเก็บเอาไว้เป็นแนวทางกันค่ะ ส่วนใครไม่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้เลย ส่วนท้ายคลิปก็เหมือนเดิมค่ะ กับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ มาดูผลงานในงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าไปในส่วนของ ชุดตัวเลขท้ายตรงนี้นะคะ แปดสองหก ถ้าใครเอาไปตัดเล่น ก็ ถูก สองหก มาดูตัวเลขแนวทางของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ขอให้ไว้ที่ เก้าหนึ่ง ศูนย์แปด สองหกเจ็ด เก้าสามแปด เก้าหก สามเก้า ห้าเจ็ด สี่เก้า ศูนย์สี่ สองห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าสาม สี่แปด หนึ่งสาม ห้าเก้า สี่สองเก้า ค่ะ แล้วก็แคปชุดนี้เก็บเอาไว้ด้วยค่ะ เป็นตัวเลขแบบปฏิทินจีน ในช่องสีแดงของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ ต่อกันยาวๆเลยค่ะกับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ ในงวดของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินชุดนี้นะคะท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ หนึ่งเดือนเขาจะให้แนวทางเพียงแค่หนึ่งชุด ใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกค่ะ งวดเดือนกันยายนนี้เขาก็ให้ไว้ที่ สามห้าห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหกศูนย์แปดหกศูนย์ สี่หกแปดแปดหกสองเก้าสาม ศูนย์เก้าแปดสามสี่เก้าห้าค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตัวเลขปฏิทินจีนในช่องสีแดง ของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะในงวดเดือนกันยายน ใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ แอดฟ้าให้ไว้ยาวๆก่อนเลยค่ะ รับชมคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่ สวัสดีค่ะ